สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับ หลากหลายข่าวมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็ ขอความ อนุเคราะห์ขอความเอ็นดูนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดคนละ1ไลค์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาคนละ1คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นพีทโอรูเก้นะครับนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ ได้มีรายงานล่าสุดว่าปืนใหญ่นะครับกำลังกลับมาให้ความสนใจคว้าตัวเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 27 ปี หลังจากนักเตะคนนี้นะครับเคยเป็นเป้าหมายของมิเกลอาร์เตต้านะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับแต่การย้ายทีมในครั้งนั้นนะครับไม่เกิดขึ้นหลังจากอินเตอร์มิลานนะครับเลือกที่จะขายโรเมลู ลูกากูนะครับให้กับเชลซีก่อนนะครับทำให้ปฏิเสธในการขายเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับให้กับปืนใหญ่ไปครับ โดยทางด้านของเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับ ได้กลับมาอยู่ในรายชื่อเป้าหมายของปืนใหญ่อีกครั้งนะครับ เนื่องจากอันเดียเบต้านะครับที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาสโมสรคนใหม่ของปืนใหญ่นะครับ ก็เป็นแฟนตัวยงของนักเตะและมีความเชื่อมั่นนะครับว่านักเตะนะครับเหมาะสมกับทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ผลงานของเขานะครับก็คงเส้นคงวานะครับ ในฤดูกาล 2024-2025 นะครับรวมทุกรายการนะครับ38 เกม ก็มีส่วนร่วมกับประตูไป 23 ประตูนะครับทำได้ 17 ประตู 6 แอสซิสต์นะครับ นอกจากนี้นะครับมาร์ติเนสก็ยังสามารถทำประตู ได้มากกว่า 20 ประตูนะครับมาต่อเนื่อง4ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาให้ความเห็นนะครับของริโอ ฟูดินานะครับอดีตกองหลังคนดังนะครับ โดยเขาเชื่อว่าปืนใหญ่นะครับจะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หากทีมดังนะครับ มีการดึงตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับมาลาดตาข่ายนะครับ สำหรับทีมปืนใหญ่นะครับก็สอจะชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นปีที่3ติดต่อกันหลังจากยกระดับนะครับขึ้นมาสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยปัจจุบันก็โดนหงแดงนะครับทิ้งไปไกลถึง16คะแนนนะครับแม้ว่าทีมจะแข่งน้อยกว่าอยู่2นัดก็ตามท่ามกลางกระแสวิจารณ์ว่าทีมต้องมีกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้ครับ โดยทางของฟูดินานะครับก็มองว่าตำแหน่งกองหน้าก็คือจุดที่ปืนใหญ่ต้องแก้ไขนะครับ ในการดึงอิซักนะครับสตาร์ตัวเก่งของนิวคาสเซิล จะทำให้ทีมนะครับไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้ โดยฟูดินานะครับกล่าวว่าแฟนบอลของปืนใหญ่นะครับโหยหากองหน้าเบอร์ 9 มาเป็นเวลา 2 หรือ 3 ปีแล้ว เฟอร์ดินานด์นะครับก็ได้กล่าวกับริโอรีแอคนะครับ โดยเขากล่าวต่อไปว่าถ้าคุณสามารถเซ็นสัญญากับอิซัคคุณก็ต้องทำ ทีมสามารถไปถึงแชมป์ลีกได้หากมีเขาในทีมเพราะเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและจะมอบอะไรที่แตกต่างให้กับทีมได้ แต่ในตอนนี้ทีมต้องการชิ้นส่วนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง เมื่อพูดถึงมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ของเรอัลโซเซดัดที่มีข่าวกับปืนใหญ่ เช่นกันทางเฟอร์ดินานด์กล่าวว่าพวกเขาไม่ต้องการนักเตะคนนี้ ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นนะครับของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับที่ออกมาแสดงทัศนะถึงกองหน้าของปืนใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวดีนะครับเมื่อปืนใหญ่ก็ได้บรรลุข้อตกลงกับอันเดียเบต้านะครับในการดึงเข้ามารับตำแหน่งนะครับผอ.กีฬาคนใหม่นะครับแทนที่ของเอดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวของเบต้านะครับก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนั่งเก้าอี้ผอ.กีฬาคนใหม่ของปืนใหญ่หลังจากเอดูนะครับได้อำลาตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ และล่าสุดนะครับเดวิดออสตินนักข่าวดังแห่ง The Athletic นะครับได้รายงานว่าปืนใหญ่นะครับกับแบต้าก็เจรจากันลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมาร่วมงานกันนะครับ ตัวของแบต้านะครับก็เพิ่งแยกทางกับแอตมาดริดนะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากทำงานกับทีมตาหมีนะครับมาอย่างยาวนานถึง12ปีและก็มีส่วนร่วมนะครับในความสำเร็จนะครับแชมป์ลาลิก้าสเปน2สมัยรวมไปถึงนะครับแชมป์ยูโรปาลีกและเข้าชิงชนะเลิศนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก2ครั้งนะครับ ในขณะที่มิเกลอาร์เตต้านะครับก็สนับสนุนในการดึงผู้บริหารชาวอิตาเลีย ในวัย 53 ปีรายนี้นะครับเข้ามาทำงานต่อจากเอดูกาสปาหลังจากทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นมาร์ตินโอเดกะนะครับกัปตันทีมของปืนใหญ่ ก็ยังไม่ยอมยกธงขาวนะครับในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แม้จะถูกหงแดงนะครับทิ้งห่างก็ตามนะครับ โดยตอนนี้นะครับทีมหงแดงก็ขยับหนีเป็น 16 คะแนนนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะทีมเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ในขณะที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับแข่งน้อยกว่าอยู่ 2 เกมและเตรียมไปเยือนทีมแมนยูในวันอาทิตย์นี้ครับ แม้ว่าเส้นทางที่รออยู่ข้างหน้านะครับจะเป็นงานที่ยากลำบากแต่ทางโอเดการ์ดก็ยืนยันว่าเขายังไม่ยอมแพ้นะครับและจะขอสู้ต่อไปจนสุดทางนะครับ โดยเขากล่าวว่าเราจะสู้ไปจนสุดทางโอเดการ์ดกล่าว นั่นคือความคิดเห็นของทุกคนในทีมเราสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์มา3ปีติดต่อกันแล้วก่อนหน้านี้เราเคยมีคะแนนนำห่างแล้วเราก็จบที่อันดับ2มันแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ในตอนนี้เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่เราต้องเดินหน้าต่อไป หวังว่าเราจะสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดได้เหมือนปีที่แล้ว จากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นรวมไปถึงในเวทีแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะครับ ก็เป็นการออกมาปลุกใจนะครับ และยังมีความเชื่อมั่นนะครับของมาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมของเรานะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับมิเกล อาร์เตต้านะครับกุนซือของปืนใหญ่ โดยเขามั่นใจว่าทีมของเขานะครับจะกลับมาทำประตูจากลูกตั้งเตะอีกครั้ง หลังจากช่วงหลังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดยในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ทีมคู่แข่งก็แทบจะไม่มีทางรับมือกับลูกตั้งเตะของปืนใหญ่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานที่ได้รับการดูแลจากโค้ชลูกตั้งเตะอย่างนิโคลัสโยเวอร์นะครับ แต่ช่วงหลังนะครับทีมก็ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้น้อยลง พวกเขานะครับจะเดินทางไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อพบกับแมนยูในวันอาทิตย์นี้นะครับ โดยรู้ดีว่าชัยชนะในเกมนี้นะครับจะเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าต้องการรักษาความหวังในการไล่ตามหงแดงที่นำอยู่นะครับ ในเกมพบกับแมนยูนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ปืนใหญ่ก็สามารถทำประตูจากลูกตั้งเตะมุมนะครับได้ถึง 2 ลูกพร้อมชนะด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากช่วงคริสต์มาสนะครับ ปืนใหญ่ก็มีปัญหากับการทำประตูมากขึ้น แต่เกมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เกมที่ถล่ม PSV ไอน์โฮเฟนไป 7-1 นะครับทำให้มองเห็นสัญญาณที่ดีมากขึ้นครับ และเมื่อถูกถามว่าทำไมช่วงหลังทีมถึงทำประตูจากลูกตั้งเตะได้น้อยลงนะครับ อาร์เตต้าอธิบายว่า มีหลายปัจจัย ในบางเกมเราสร้างโอกาสได้เยอะมาก แต่บางเกมเราก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต้องการ บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของการเปิดบอลบางครั้งมันเป็นเรื่องของจังหวะ หรือการจัดการกับบอลแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือทีมคู่แข่ง พวกเขารู้วิธีการป้องกันลูกตั้งเตะ เราต้องยอมรับว่าพวกเขาพร้อมมาก เพราะเขารู้ว่าเราคือทีมที่อันตรายจากลูกตั้งเตะ เราเล่นได้ดีเมื่อ 2-3 วันก่อนที่พบกับ PSV และเล่นได้ดีในเกมกับ Forest มันจะมาถึงแต่เราต้องอดทน การขาดหายไปของบุคโยซาก้าซึ่งก็เป็นคนที่เปิดบอลจากลูกเตะมุมได้ดี ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทีมขาดความแม่นยำในการทำประตูจากลูกตั้งเตะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งนะ เมื่อคุณมีตัวเลือกจากทั้งสองฝั่ง และมีความสม่ำเสมอในการเปิดบอลที่มีคุณภาพ มันจะช่วยได้มาก อาร์เตต้ากล่าวเสริมครับ การทำประตูจากลูกตั้งเตะมันไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ตลอดเวลา มันไม่ควรทำให้รู้สึกท้อแท้ ก็เป็นการออกมาอธิบายนะครับของ ผู้จัดการทีมของเรานะครับ ว่าทำไมปัญหาช่วงหลังนะครับ ลูกตั้งเตะถึงไม่ได้ผลนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข่าวประจำวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง กดคนละ1ไลค์นะครับ คนละ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ